Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเรียนข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับ จากสัญญาณที่มันมาแบบไม่ได้เยอะนะ คือถึงแม้ว่านะครับวันก่อนที่เราได้ทำคลิปไปว่ามีเม็ดเงินไหลเข้ามา แต่ก็มีการไหลเข้ามาเพียงแค่นะครับ คือ 1 จุดประมาณเท่านั้นเอง 1.2 0.49 ประมาณนี้นะ ตลาดก็ยังไม่เคยมีความเขียวขึ้นมา แต่ว่าคือมันมีการเขียวขึ้นมาในวันอาทิตย์เนาะ เปิดมาวันจันทร์นะครับ มันก็เลยแบบมันกลับไปแดงนะครับ วันอังคารตอนนี้ก็ยังร่อแร่อยู่นะครับ คือยังไม่ได้มีท่าทีว่านะครับ มันจะมีอะไรที่จะเป็นตัวกระตุ้นมาแบบว่าทำให้ตลาดแบบมีการพุ่งขึ้นไป 20หรือ 30% เลยนะ อาจจะต้องรอก็ได้นะครับ ส่วนเหรียญที่มีการบวกขึ้นมาตอนนี้ก็เป็นเหรียญที่แดงขึ้นไปเมื่อครั้งก่อนเท่านั้นเองนะ และตอนนี้นะครับหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin ETF แล้วก็ Ethereum ETF ก็ส่งสัญญาณว่านะครับตลาดกำลังจะเขียวกลับขึ้นไปเนื่องจากว่านะครับตัวที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin ETF เนี่ยบวกขึ้นมาแล้วประมาณสัก 3 Ethereum เนี่ยประมาณสัก 5 หมายความว่านะครับหลังจากนี้นะครับปิดจบนะครับในส่วนตัว7โมงไปเนี่ยคือทันทีที่มันเกิดเหตุการณ์ที่เม็ดเงินไหลเข้ามาแบบนี้นะครับประมาณสัก 1 วันถึง 2 วันถูกไหมครับมันก็จะมีความเขียวเนาะแต่ว่าด้วยช่วงนี้นะครับที่กำลังมีข่าวลือว่าอัตรานะครับดอกเบี้ยกำลังจะลด แล้วก็เข้าสู่โซนของตัวปลายเดือนด้วยที่จริงอาจจะตามมาทันทีภายใน 1 วันเลยก็ได้ แต่โดยปกติแล้วมันจะทิ้งไปประมาณสัก 1 วันถึง 2 วันครับแต่นี้อาจจะตัดจบคลิปนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมา 7 โมงเนี่ยอาจที่จะเขียวเลยอะไรแบบนั้นนะครับเราก็ไม่รู้ได้นะเพราะว่าคือกระแสเม็ดเงินนะครับมันไหลเข้ามาคือมันไหลเข้ามาเลยนะครับจากฝั่งอเมริกา ซึ่งคาบเกี่ยวจากเราเนี่ยก็จะมีการแตกต่างกันอยู่ที่ 7-8 ชั่วโมงถูกไหมครับมันก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ครับว่าโอเคนะเม็ดเงินไหลเข้ามาแล้วเขาจะเล่นกันต่อไหมหรือว่าจะพักตลาดก่อนอะไรแบบนี้ก็คืออาจจะมีนะโอกาสได้เลยนะเพราะว่าไหลเข้ามาแล้วนะครับ ถ้ามาแบบนี้ตลาดจะไปสัก 15 หรือ 20% ได้เนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูในส่วนของตัวพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์เนาะที่วันก่อนเขาได้โพสต์ตัวติดตามนะครับแล้วเราว่าเขาจะซื้อแต่ถ้าเกิดว่าเขาซื้อไม่มากเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นถูกไหมก็คือตามนั้นเลยครับพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์มีการซื้อเข้ามาจริงๆนะครับแต่มีการซื้อเข้ามาเพียงแค่นิดเดียวก็คือ 390 BTC มูลค่าก็ 43.4 billion เนาะก็ทำให้พวกเขาเนี่ยมี Bitcoin อยู่ทั้งหมดนะครับตอนนี้นะ4 640,808 BTC นะครับก็นั่นแหละครับคือซื้อเข้ามาถ้าเกิดว่าเป็นหลักร้อยกับหลักพันเราก็ได้พูดกันแล้วครับว่าตลาดมันจะไม่ค่อยเขียวนะก็สังเกตได้จากวันจันทร์นะครับที่เขาซื้อก็คือตลาดไม่ได้เขียวเลยนะคือมีเขียวเฉพาะบางตัวเท่านั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับตัดจบมามีเม็ดเงินไหลเข้ามาแล้ว อาจจะเป็นไปได้ครับว่าเดี๋ยวใน7โมงมีความเขียวกันมาตามแน่นอนนะเพราะว่านะครับในส่วนตัวข่าวดีก็คือฝั่งของอเมริกากับจีนเขาก็ได้มีการพูดคุยกันอย่างดีถูกไหม แต่ที่มันน่าจับตาจริงๆ ก็คือจะเป็นเจ้าตัว Ethereum มากกว่า Bitcoin ถูกไหมครับ เพราะว่ามันมีนะครับการเก็บเข้ามาของปลาวาฬเนาะแล้วก็ Ethereum มีการบวกกว่านะครับอาจจะไปที่ 15-20%ได้ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูข่าวนั้นกันที่หลังนะครับ เราไปดูกันก่อนครับว่าตอนนี้มันอาจที่จะนะพลิกผันอะไรกันบ้างนะครับ ก็ทองคำนะครับก่อนหน้านี้นะครับในวันจันทร์เนาะมีการร่วงลงมาต่ำกว่า 4,000 นะครับเป็นไปได้นะครับว่า Bitcoin เนี่ยมันมีอยู่ 2 กรณีนะครับ คือกรณีที่ Bitcoin ตามทองคำกับไม่ตามทองคำถ้าเกิดว่าตามทองคำก็อาจจะร่วงลงมานิดหน่อยนะครับตามทองคำแต่ถ้าเกิดว่ามองอีกแง่หนึ่งคือเม็ดเงินกำลังไหลออกจากทองคำเข้าสู่ Bitcoin เนาะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับข้อมูลจาก BlackRock แล้วก็ในส่วนตัว Fidelity ก็ให้เห็นแล้วครับว่ามันมีการครับขายทองคำออกไปเพื่อซื้อ Bitcoin แล้วก็มีการปริมาณการขายไปอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนสินทรัพย์นะครับคือแปลงจากทองคำมาเป็น Bitcoin นั่นเองครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกตรงเหตุผลหนึ่งที่มันร่วงลงมาหรือเปล่า หรือเม็ดเงินกำลังถ่ายเท หรือตลาดจะลงพร้อมกันกับทองคำไอ้นี้ไม่ทราบได้เนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ผันผวนเพราะว่าหลายๆคนก็รู้นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาบอกว่าช่วงนี้ตลาดผันผวนมากเลยครับก็นั่นแหละครับทันทีที่โดนัลด์ทรัมป์เขาแค่สะบัดมือมันก็พร้อมที่จะเปลี่ยนเราก็ได้คาดการณ์ตามกระแสข่าว แต่ก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าอีกชั่วโมงข้างหน้ากระแสข่าวจะเปลี่ยนไปที่ทางไหนเนาะเราแค่ได้มีแค่นะครับพูดแค่ข่าวที่เพิ่งผ่านมาเท่านั้น เราคงจะไม่สามารถที่จะไปเอาข่าวในอนาคตมาเล่าได้เนาะก็ข่าวนี้มานะครับก็เล่าตามข่าวนี้นะครับที่เหลือมันจะเปลี่ยนแปลงยังไงก็แล้วแต่ไปเลยนะเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เขาก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกเวลาอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมั่นกับอนาคตของ Bitcoin อนาคตของคริปโตก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมันครับ ก็ถือยาวๆไปเนาะถือแล้วลืมไปเลยนะ เพราะว่ามันก็เริ่มมีสถาบันเริ่มมีบริษัทต่างๆ เข้ามาเก็บเนาะแล้วก็สัญญาณอีกมากมายที่บ่งบอกว่ามันก็จะขึ้น แต่ว่ามันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อนกันละกันล่าสุดนะครับ IBM เนาะซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งบริษัท IT ที่แบบใหญ่ที่สุดในโลกนะเขาก็ได้มีการเปิดตัว Digital Asset นะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มนะครับสำหรับนะคริปโตของลูกค้าสถาบันก็คือว่าจะไม่ได้บริการคนทั่วไป แต่จะบริการหลักๆเฮดเฮดเนาะคือเฮดเฮดอยากได้ใช่ไหมอยากซื้อใช่ไหมอยากลงทุนใช่ไหมมาหาผมผมมีผลิตภัณฑ์นี้จัดให้คุณอะไรแบบนี้นะคือตัวเล็กๆซื้อกัน1 Bitcoin 2 Bitcoin 10 Bitcoin ไม่ได้ครับ ตัวนี้ก็ต้องซื้อกันเป็นหลักร้อยหลักพันอะไรแบบนั้นไปอ่ะก็ถือว่าดีนะที่กระโดดเข้ามาอีกหนึ่งเจ้า มันจะทำให้นะครับเม็ดเงินไหลเข้ามาเพิ่มเนาะ Bitcoin ยิ่งหายาก ยิ่งทำให้ราคาสูงขึ้น และรวมถึงนะครับอีกหนึ่งบริษัทก็คือบริษัทขุด Bitcoin นะที่ได้รับการสนับสนุนจากตระกูลของทรัมป์เนาะก็คือ American Bitcoin นะเขาก็ได้มีการซื้อ Bitcoin เข้ามาเพิ่มอีกนะ ประมาณสัก 1,414 BTC คือมากกว่าพี่ใหญ่ Bitcoin อย่างพี่ใหญ่ Michael Saylor อีกนะ ซึ่งตอนนี้นะทำให้พวกเขาเนี่ยมีการถือเข้ามาที่ 3,865 ไปแล้ว อันนี้ก็ถือว่าตระกูลของทรัมป์คืออย่างที่เราบอกเขาว่าเขาเนี่ยการที่เขายังไม่ประกาศ Bitcoin Strategic Reserve ของอเมริกา เพราะว่าเขาต้องให้ตระกูลของเขาเนี่ยต้องการเก็บให้ได้มากที่สุดก่อนหรือเปล่าช่วงที่ราคาตก แล้วก็ช่วงที่มีการปั่นให้ราคาร่วงเนี่ยตระกูลของเขาก็เก็บเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งก็ทำให้เราสังเกตเห็นได้ครับว่าโอเคนะเขาต้องการเก็บให้ได้มากๆนะครับเก็บให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะประกาศเจ้าตัว Bitcoin Strategic Reserve ก็คือคลัง Bitcoin ของอเมริกา เข้ามาเองที่จะเอาทองคำมาซื้อหรือจะปริ้นเงินมาซื้อก็แล้วแต่ถูกไหมครับเพราะว่าทำไมทันทีที่เขาประกาศไปนั่นหมายความว่าอเมริกาเอา Bitcoin มาเป็นตัวหนึ่งก็เหมือนกับทองคำซึ่งมันจะทำให้ราคาเนี่ยไปไกลมากๆอาจจะเป็น 200,000 500,000 นะครับหรือว่าล้านไปเลยทันแบบนั้นครับก็ไม่ใช่เรื่องดีเนาะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีไว้ขายถูกไหมครับเขาก็ต้องมีสักนิดหน่อยเอาไว้ขายแล้วก็ทำกำไรถูกไหมการที่เขายังไม่ประกาศเร็วๆนี้นะครับก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยจะต้องมาเก็บให้ได้มากที่สุดก่อนซึ่งถามว่าจะประกาศจะมีไหมผมว่ามีแน่นอนครับที่จะมีการจัดตั้งแต่ว่าเขาต้องเก็บให้พอให้เขาอิ่มก่อนก่อนที่เขาจะหมดวาระแล้วก็ออกไปเขาก็ไม่รู้ว่าสมัยหน้าเนี่ยเขาจะได้เป็นหรือเปล่าถูกไหม ซึ่งก็ไม่ใช่แค่แนวโน้มนั้นนะครับที่ถามว่า Bitcoin จะไปคริปโตจะ To the moon ตลาดกระทิงจะเกิดขึ้นไม่ใช่แค่สัญญาณของบริษัทต่างเข้ามาไม่สัญญาณของโดนัลด์ทรัมป์สัญญาณของตระกูลเขาแต่ยังหมายถึงในส่วนของตัวสัญญาณใหญ่ที่สุดในโลกอย่างเช่นนะครับในส่วนตัว M2 เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองนะครับในส่วนของตัว Bitcoin ถ้าเกิดว่าเป็นภาพสะท้อนของสภาพคล่องทั่วโลกหรือว่า M2 เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าในส่วนตัวปริมาณของราคาของ Bitcoin แล้วก็ M2 มันมักจะล้อไปตามกันเนาะซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยพูดถึงเรื่องนี้ไปแล้วครับว่าพอมันมาตามกันถูกไหมครับพอมันร่วงมันก็ร่วงเหมือนกันพอมันขึ้นก็ขึ้นเหมือนกันนะมีร่วงมีขึ้นแบบนี้เนาะเราก็จะเห็นครับไหมว่า top ตรงนี้ตามลูกศรนะแล้วขึ้นมาตอนนี้ M2 มันขึ้นไปแล้วครับสิ่งที่มันจะต้องตามมาอีกทีหนึ่งก็คือในส่วนของตัว Bitcoin นะครับตอนนี้ Bitcoin ก็ลงมาแล้วนะครับแล้วกำลังขึ้นตอนนี้ M2 ทำ all time high ไปแล้วซึ่งรอบนี้ Bitcoin จะ all time high ไปแบบนี้ด้วยหรือเปล่าถือว่าเป็นสิ่งที่น่าจับตาเพราะทุกครั้งมันเป็นตามกันแต่ว่าระยะเวลาอาจที่จะแตกต่างกันอาจจะสัก1อาทิตย์ตามนะครับ1เดือนตามอะไรแบบนี้ก็ไม่แน่เนาะซึ่งนะครับถามว่ามันเป็นแบบนั้นไหมอยู่เรื่อยๆไหมเป็นแบบนั้นจนแบบนี้อยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดนะครับ M2 ไป Bitcoin เข้าไปเนาะซึ่งเราก็พูดถึง M2 มาเมื่อปีก่อนก่อนหน้านี้เราก็พูดถึงใช่ไหมครับมันก็เป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆเนาะก็คือหมายความว่าตอนนี้ M2 ไปอีกแล้วนะครับขยับขึ้นอีกแล้วหลังจากนี้ Bitcoin ก็จะขยับขึ้นตามไปอีกหรือเปล่านะ แล้วก็นะครับล่าสุดเลยจิมมี่นะครับ W นะครับ YNN เนาะก็ได้มีการเปิดสถานะ short BTC ด้วย leverage โคตรสุดนะครับคือ 40 เท่ามูลค่านะครับ 110,085 นะดอลลาร์นะ ซึ่งราคาซื้อขายก็อยู่ที่นะครับตอนที่เขาทำการแทงลงไปเนาะก็ 117,465.80 นะครับดอลลาร์ก็ตื่นกันมาดูครับว่าเขาจะแม่นไหมเนาะสำหรับเจ้าคนคนนี้แต่ที่แน่ๆนะครับถึงแม้ว่าปลาวาฬจะขาย short แต่เราก็มีข่าวดีมาให้ก่อนหน้านี้ถึงแม้ที่ได้เสิร์ฟกันมาแล้วนะครับก็ยังจะเสิร์ฟข่าวดีตามมาอีกนะครับเพื่อกลบนะครับว่าปลาวาฬทำอะไรเนาะเรามาดูในส่วนของตัวบริษัทสตาร์ทอัพสัญชาติของญี่ปุ่นครับก็ได้มีการเปิดตัว Stable Coin นะที่ผูกกับเงินเยนตัวแรกของโลกเนาะโดยมีการใช้งานเบื้องต้นเนี่ยคือบนเครือข่ายของ Ethereum Avalanche แล้วก็ Polygon นะครับซึ่งเครือข่ายเหล่านี้ก็ต้องบอกเขาว่าเป็นตัวตึงตัวสุดจริงๆนะ Avalanche นะครับก็คือ ADA นะครับแล้วก็ Polygon เนี่ยเราต้องไปดูเขาว่า Polygon เนี่ยเป็นอะไรที่คือจริงๆแล้วเขาก็ประหยัดนะแต่ว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใช้เขาสักเท่าไหร่จะมักจะใช้ BNB เนาะเพราะ BNB นะครับบางครั้งเนี่ยก็มีในส่วนตัวแคมเปญคือ ส่งฟรีไม่เสียค่าธรรมเนียมอะไรแบบนี้ แต่ว่า Ethereum Avalanche นะครับ Polygon ก็ถือว่าเป็นเครือข่ายที่นะมีอนาคตทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้ครับเราก็มาดูกันก่อนเลยครับว่าในส่วนของตลาดตอนนี้นะครับมันกำลังที่จะเขียวหรือกำลังที่จะลงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูนะดูแบบเต็มๆเลยก่อนหน้านี้มันแดงลงมาแล้วใช่ไหมครับที่เหลือหลังจากนี้ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ทำให้เขาได้เขียวขึ้นไปต่อมาจากการสนับสนุนหลายอย่างหนึ่งคือนะครับในส่วนตัวจีนกับอเมริกาประธานาธิบดีทั้งสองคนเนี่ยเขาก็ได้มีการพูดคุยกัน แล้วก็ตกลงกันเป็นอย่างดี แล้วก็ไม่ได้มีการพูดออกมาว่าจะมีการขึ้นภาษี แต่อย่างไรคือการตกลงกันผ่านไปได้ด้วยดี2ครับก็คือเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาในส่วนตัว Bitcoin ETF แล้วก็ Ethereum ETF เนี่ยมันมีการบวกขึ้นมาเนาะก็คืออาจจะมีการนะครับทำให้ราคาเหรียญหลังจากนี้เอาก็อาจจะบวกกับ10 15 20 ประมาณนั้นนะครับ รวมถึงนะครับในส่วนของตัวปลาวาฬแล้วก็บริษัทต่างๆเนาะได้มีการซื้อนะครับเข้ามาพี่เอ็มไมเคิลเซเลอร์นะครับแล้วก็บริษัทที่ ลูกของตระกูลทรัมป์นะครับเขาได้มีการสนับสนุนไปเนาะรวมถึงนะครับแรงกดดันนะในการขาย Bitcoin อีกนะที่มันมีการลดลงครับคือปริมาณคนที่ต้องการจะเทจะขายเนี่ยมันมีการลดลงนะนับตั้งแต่วันที่ 10 ตุลามาแล้วนะอันนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าทั้ง spot ทั้ง future นะครับก็มีการรายงานตรงกันของตัว Glassnode หมายความว่าไงหมายความว่าหลังจากนี้นะครับถ้าเกิดมีการซื้อขึ้นราคาก็จะง่ายเพราะว่าไอ้ราคาที่มันกดไปที่มันไม่ขึ้นเพราะว่าปริมาณของคนข้างบนที่มันกดราคาลงมาที่มัน dump ลงมามันมีมากกว่าคนที่ขึ้น ซึ่งตอนนี้พอคนข้างบนที่กดที่เทที่ขายเนี่ยมันมีของน้อยแล้ว หรือคนที่กดลงมาเนี่ยน้อยละที่เหลือก็แค่ใช้เงินนิดหน่อยก็สามารถ up ราคาขึ้นไปได้เองครับก็คือจะไม่ต้องมีแรงต้านจากข้างบนมากมายสักเท่าไหร่นะ นะครับเมื่อกี้ Bitcoin ก็ไปเยอะแล้วเรามาที่ Ethereum กันบ้างนะครับ เรามาอยู่ในส่วนตัว คุณทอมลีอีกเช่นเคยนะคนที่สนับสนุนแล้วก็เชื่อมั่นใน Ethereum เนาะล่าสุดครับก็ได้มีการซื้อเข้ามาเพิ่มอีกนะสำหรับ Ethereum นะครับก็คือซื้อเข้ามา 319.77 นะครับ billion เนาะคือล้านครับอันนี้เขาก็ยังคงกักตุน Ethereum ต่อไปเรื่อยๆนะครับเขาบอกว่าเขามั่นใจกับตัวนี้มากๆนะ ไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นนะครับ ก็ยังมีในส่วนตัว SharpLink Gaming เนาะซึ่งก็เป็นบริษัทที่อยู่ในหลักทรัพย์เช่นกันนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้มีการซื้อ Ethereum เข้ามาเพิ่มอีกเช่นกันนะครับ ต่อเนื่องกันเลยจากเจ้าเมื่อกี้เนาะก็ตัวนี้ซื้อเยอะหน่อยนะครับ 19,271 Ethereum นะมูลค่าก็ 81 นะครับล้านดอลลาร์นะครับ ก็ซื้อเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ ก็มูลค่าก็นู่นแหละครับ 81 billion เนาะก็ถือว่านะครับ Ethereum จะมาหรือเปล่านะครับ หลายๆ คนก็เลยจับจ้องกันขนาดนี้นะต้องมารอดูกันอีกทีนึงนะเอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ